สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา รีวิว การ์ดเกมเนาะชื่อว่า Cardfight Vanguard ครับ อันนี้เป็นชุด Trial Deck รหัส วี จี ที เอ็ม ที ศูนย์หนึ่ง นะครับ อะไรอะ Light to Light to Royalty ในกล่องก็จะมี การ์ด ห้าสิบ ใบนะครับสำหรับมือใหม่หัดเล่น แล้วก็มี คู่มือวิธีการเล่น นี่ผมถอดออกมาแล้วที่นี่เอาไปเคลือบเรียบร้อยเลยด้วย นี่นะครับ ใหญ่มาก แล้วก็สนามแข่งขันอันนี้นะครับ อันนี้ก็ไปเคลือบเหมือนกัน การมันชำรุดเนาะ อ่า ด้านหลังกล่อง อ่าอันนี้ก็จะเขียน บอกเลยว่า ห้าสิบ ใบมีแคนอะไรบ้าง เป็นรอยัลพาลาดิน ห้าสิบ ใบ ใช้เล่นด้วยกันได้หมดเลยเนาะ อืม อันนี้ก็จะบอกว่า Cardfight Vanguard คืออะไรนะครับ มันเป็นการ์ดเกมผู้ปกครองสามารถให้เด็กๆเล่นได้นะครับ มันไม่ใช่การพนันเนาะ นี้เก่าแล้วแหละ แต่เราเพิ่งหาซื้อมาได้ เพราะว่า มันยังมีบางร้านที่ยังยังมีขายอยู่ครับ ก็ตกใจอยู่เหมือนกัน ราคากล่องละ เก้าสิบ บาทเองที่เราไปเจอ ข้างในมีอะไรบ้าง ก็จะมี Sanctuary Guard Dragon หนึ่งใบ อันนี้เป็น มันอยู่ได้ยาวๆยันภาค G เลย อันเนี้ย เสียดาย คือ มันเก่งมากนะ แต่หลายคนคือมองข้ามมันไปเลย แล้วก็อันนี้ก็จะมี Patriotic Zero Nine เอ๊ะ Pathetic Zero Nine Oven อันนี้ก็หนึ่งใบ อัศวินธงนักสู้ Constant หนึ่งใบ อันนี้เป็นตัวเริ่มนะครับ เล่นง่ายนะตัวเนี้ย จุดเริ่มต้นแห่งตำนาน แอมโบรซิอุส อันนี้เป็นตัว รับบูสของ สาย Sanctuary Guard Dragon นะครับ ระบุชัดเจนเลย อันนี้ก็จะเป็น Stand Trigger Frogal อันนี้เป็น Normal Unit Normal จริงๆ ไม่มี skill เลย แต่ก็เท่นะ อัศวินแห่งความเงียบ กาลาติน นี่ก็เป็นตัวยืน แปดพัน ธรรมดาตัวหนึ่งเลย ปราดน้อยมารอน สี่ใบ ริเกตจิโอไนท์ อูริเอน สี่ใบ อัศวินแห่งความเชื่อมั่น ลาโมลัก สี่ใบเนาะ แล้วก็ ราชาแห่งความจริง กอร์ดอน อันนี้เป็น Special Intercept ครับ แล้วก็อันนี้เป็น Limit Break ธรรมดาเนาะ Dignify Silver Dragon สองใบ Heal Trigger สี่ใบ เกียร์สามเมื่อตี บวก สามพัน จนจบการต่อสู้ แต่ต้องจ่าย counter blast หนึ่ง ก็ให้มาสี่ใบ อันนี้สำหรับคนหัดเล่นนี่คือสนุกนะ อันนี้เป็น Critical Trigger นะครับ อันนี้ก็ Draw Trigger อย่างละสี่ใบ เรนเกา สี่ใบ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดแถมประจำชุดนี้เลย นี่เขาจะขึ้นเลยว่า อันนี้เป็น เนื่องจากว่ากล่องนี้เป็นกล่องสุดท้ายเนาะ ของภาคสอง เขาเลยมีโปรโมชั่นพิเศษแถมมาให้สองใบอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นตารางงานแข่งขันใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผ่านมานานแล้ว แต่เราไปครบทุกงานแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นช่องทางการจัดจำหน่าย ปัจจุบันก็ยังไปหาซื้อตามนี้ได้อยู่นะ อืม เสียดาย คือกล่องแบบเนี้ย กล่องแบบนี้นะ มันหาซื้อยากมากเลย เพราะว่า เดี๋ยวนี้มัน มันเป็นแบบบรรจุภัณฑ์แบบใหม่ครับ มันจะเป็นแบบกล่องใสๆเลย กล่องแบบนี้หายากแล้ว ลวดลายออกจะสวย คือน่าเก็บนะ ทั้งการ์ดทั้งกล่องเลย ชอบชอบชอบ สำหรับวันนี้การรีวิวการ์ดไฟท์แวนการ์ดภาษาไทยชุด Rise to Your uh, Royalty ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ